คุณหรั่งในปัจจุบันนี้อายุ 23 ปีแล้วนะครับแล้วก็คุณหรั่งมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานีเมื่อประมาณสัก4ปีที่แล้วนะฮะคุณหรั่งให้ชื่อเรื่องนี้ว่าหมดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้กันต่อดีกว่าครับสวัสดีครับคุณหรั่ง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
คุณหรั่งครับ
ฮัลโหลครับ
คุณหรั่งเสียงดังขึ้นแล้วฮะตอนนี้คุณหรั่งโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ผมมาจากนครราชสีมาครับเขาใหญ่
เขาใหญ่เลยอากาศหนาวไหม
โอ้หนาวครับ
หนาวมากเลยใช่ไหมว่าเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยปีหน้าเนี่ยก็จะไปเที่ยวเขาใหญ่กันคือนี่หนาวเลยใช่ไหม
ครับ ปีหน้าเนี่ยไม่ทราบว่าจะเป็นต้นเดือนมกราอะไรหรือเปล่า
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยฟัง The Shock ผ่านทางช่องทางไหนครับหลัง
ผ่านทาง YouTube ครับ
ผ่านทาง YouTube นะโอเคครับสัญญาณชัดเจนดีนะวันนี้
ครับ
มาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเมื่อประมาณสัก4ปีที่แล้วในสถานที่ของมันคืออะไรครับหลัง
มันเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่งครับ
อ๋อเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์
ค่อนข้างใหญ่
อ๋อแล้วเราไปเจออะไรมาครับไหนลองเล่าให้พี่ฟังให้ครูฟังหน่อยสิครับ
ครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนพื้นเพของผมเลยเป็นคนจังหวัดหนองคาย
อืม
ครับและทีนี้ผมตอนนั้นแฟนผมตั้งท้องได้3 เดือนผมก็เลยคิดว่าหางานทำหน่อย
ครับ อืม
หางานทำเพราะตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าหางานทำผมก็เลยไปทำงานที่จังหวัดอุดร
อือฮึ
พอไปอยู่ที่จังหวัดอุดรปุ๊บผมไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผ่านโลกออนไลน์
ครับ
เขาเป็นนักศึกษาเขาเป็นคน จังหวัดสกลนครและเขามาศึกษาอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ก็รู้จักกันไม่นาน ด้วยความที่ผมไปอยู่ต่างถิ่นอยู่คนเดียวอยู่ต่างถิ่นคนเดียว
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เธอก็ไปมาหาสู่ ผมก็ไม่ได้ไปหาเธอผมไม่เคยไปหาเธอเลยมีแต่เธอมาหาผมและเธอก็มาตอนที่เธอมาเนี่ยเธอก็มากับสาวประเภทสองคนหนึ่ง
อืม อือฮึ
เนี่ยคือสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเธอก็คือว่าเธอเป็นคนจังหวัด อุดร
อืม
เป็นคนจังหวัดสกลนคร
ครับ
มาเรียนอุดร
อือฮึ
มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคนเนี้ย
อืม
เป็นสาวประเภทสองแค่นี้เองที่ผมรู้จักเกี่ยวกับเธอ
ครับ
และนี้อยู่ต่อไปต่อมาปุ๊บพอไปมาหาสู่กันมาปุ๊บ เธอบอกว่าเธอตั้งท้องได้3 เดือน
อืม
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าตลกแล้ว
อืม ครับ
เราก็ไปมาหาสู่กันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ใช่ลูกผมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยผมก็พูดในทำนองเนี้ย
อือฮึ อืม ครับ
แล้วทีนี้ถ้านับคร่าวๆ ถ้าอายุท้องของเธอเนี่ย มันจะห่างจากอายุของ ภรรยาผมซึ่งอยู่ที่บ้านซึ่งอยู่ที่จังหวัดหนองคายเนี่ย3
อืม
เดือน
อืม
แล้วทีนี้พอแฟนผมใกล้คลอดแฟนผมตอนนั้นตั้งท้องได้ประมาณ8 เดือนผมก็เลยแฟนผมบอกว่าให้กลับมาอยู่บ้านนะ
อืม ครับ
ไม่มีคนดูแลเผื่อกลางค่ำกลางคืนเจ็บป่วยกลางค่ำกลางคืนผมก็เลยกลับไปอยู่บ้าน
อืม ครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ ก็น้อยใจที่ว่าผมว่าหาว่าผมเนี่ย
ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบอะไรประมาณ
อืมอืม
ครับประมาณเนี้ยและเขาเลยบอกว่างั้นขอตังค์10,000
อืม
เดี๋ยวจะไปให้ เดี๋ยวจะ แบกกลับไปแบกหน้ากลับไปรับหน้าพ่อแม่เอง
อืมอืม
ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องรับรู้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น
ครับ
ผมก็เลยตัดปัญหาไปปุ๊บผมก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้เรื่องมันเป็นแบบนั้นแบบนี้
อืมอืม
แม่ก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้าเกิดเขาท้องขึ้นมาจริงๆล่ะ ก็เลี้ยงละแม่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมฮึ
ผมก็เลย ปรึกษากันกับแม่แต่ทีเนี้ยเขาขอ10,000แต่ผมมีให้แค่ 5,000 บาท
อืม
ผมก็เลยเอาตังค์ให้เขาโอนตังค์ให้เขา 5,000 บาท
ครับ
แล้วเขาก็หายไปจากชีวิตผม
อืม
จนลูกสาวผมของภรรยาลูกของภรรยาผมเนี่ย แข็งแรงและได้ประมาณสัก4 เดือนผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเนาะกลับไปทำงานที่เดิมดีกว่า
อืม
ผมก็เลยกลับไปทำงานที่เดิม
ครับ
ผมก็อยู่ที่ทำงานเดิมปกติห้องเดิมห้องที่เธอเคยมาอยู่กับผมเนี่ยแหละ
อืม
ห้องเดิม และทีเนี้ยครั้งแรกที่ผมเจอเลยคือเธอ ผมต้องบอกก่อนว่า สถานที่ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นห้องพักภายใน
อืมฮึ
ฟาร์มที่ผมอยู่อ่ะมี15ห้องเป็นห้องแถวธรรมดามีห้องน้ำในตัว
ครับ อืม
มีประตูหน้าประตูหลังมีมุ้งลวด
อืม
แล้ว ตอนที่ผมเจอเธอเนี่ย ผมอ่ะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนที่นอนแล้วเธอมายืนอยู่หลังห้อง
อืม
แล้วเธอก็ยืนในลักษณะก้มหน้า
อืมฮึ
ยืนเฉียงก้มหน้าท้องเนี่ยประมาณ 5-6 เดือน
อืม
ยืนก้มหน้าผมก็เลย อ้าว อ่ะผมใช้นามสมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
อ้าวพี่อ่ะมายืนอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะก็เข้ามาดิ
อืม
เขา ก็ส่ายหน้าปุ๊บแล้วเขาก็เดินไปปุ๊บอ้าว ผมก็เลยแปลกเอ้า เขาน้อยใจผมหรือเปล่าว่าเขาไม่ติดต่อมาตั้งนานเขา
อืม
ผมติดต่ออะไรเขาไม่ได้เลยเอ้า
อืม
เขาบล็อกผมหมดเลยเอ้า เขาน้อยใจหรือเปล่าว่าหรือว่าเขาท้องจริงวะ
ครับ
ผมก็ วิ่งออกมาปุ๊บเปิดประตูมุ้งลวดออกมองไปข้างหลัง
อืมฮึ อืม
ไม่เจอ
อืม
ผมต้องบอกก่อนว่า ตรงที่ผมวิ่งออกไปเนี่ย ระหว่างตรงที่ผมนั่งถึงประตูเนี่ยอย่างมากก็ไม่เกิน5 เมตร
อืม
และตรงที่เธอเดินไปเนี่ยเธอไม่ได้เดินออกไปไหนเธอเดินย้อนกลับไปทางห้อง12 ห้อง11ห้อง10 แล้วผมบอกก่อนว่าสถานที่ที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ อืม
แม้แต่หมาก็รอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์
อืม อืมอืม
แม้แต่หมาก็รอดไม่ได้
อ่าฮะ
ผมและเป็นไปไม่ได้ที่ว่าผู้หญิง ตั้งท้องด้วยจะรอดลวดหนามที่แบบ
อืม
ความห่างไม่ถึง10 เซนนะพี่ความห่างของแต่ละเส้นละเส้นที่เขาขึงกันมาไว้
อืม อืมฮึ
แล้วทีนี้เธอก็เดินไปปุ๊บผมก็มองไปถ้าระยะทางจากห้อง13ห้องผมเนี่ยไปสุดมุมห้องหนึ่ง มันก็ไกลอยู่นะพี่ประมาณเกือบครึ่งสนามฟุตบอลเลยนะ
อืม
นั่นน่ะเป็นครั้งแรกที่ผมเจอเธอและครั้งที่สองตอนนั้นน่ะผม เข้างานกลางคืนเนาะ ก็ห้องเดียวห้องเดิมนี่แหละแต่ทีเนี้ยมาเกิดอยู่ข้างหน้า
อืม
เนี่ยผมอธิบายว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นลานสนามกีฬา
ครับ
และอีกมุม อีกมุมนึงมุมทั้งท้ายๆเป็นโรงอาหารผมก็ไปนั่งดูดบุหรี่ก่อนจะไปเข้างานนั่งดูดบุหรี่
อืม
ผมก็เห็นเธอ ยืนถือปิ่นโตอยู่หน้าโรงอาหาร
อืม
ตอนที่เธอมาหาผมเนี่ยก่อนที่ผมจะไปเข้างานเนี่ย
อืม
เธอจะชอบไปเอาปิ่นโตมานั่งกินข้าวกับผมก่อนที่ผมจะไปเข้างาน
อืม
ลักษณะของเธอที่ผมเห็นตอนนั้นก็ตั้งท้องเหมือนเดิม
อืม
แต่ชุดเนี่ยมองไม่ชัดเพราะว่ามันค่อนข้างไกล เธอก็ยืนถือปิ่นโตแล้วก็กวักมือเรียกผม
อืม
ผมก็โอเคโอเคผมก็ หันไปจิ้มบุหรี่ลงถังปุ๊บแล้วผมก็เดินไปตอนที่ผมหันหน้ามาปุ๊บผมก็ยังเจอเธอยืนอยู่ที่เดิม
ครับ
พอผมเดินผ่านพุ่มมันเป็นพุ่มต้นไม้เหมือนพุ่มต้นเขาเรียกต้นอะไรต้นวาสนาหรือเปล่าที่เขาปลูกไว้หน้าห้อง
อ่าฮะ
ประมาณสัก 4-5 ต้นผมเดินแป๊บแป๊บแป๊บผ่านไปปุ๊บผมมองเห็นเธอไม่เห็นละ
ครับ
ผมไม่เห็นเธอแล้วแล้วผมเดินไปปุ๊บปิ่นโตผมก็ยังวางอยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม
ผมก็เดินไปจับปิ่นโตผมก็เดินไปจับปิ่นโตแล้วผมก็เดินเข้าไป ทำงาน แล
ครับ
้วมันก็ไม่แปลกอะไรเลยที่ว่าผมทำไมผมต้องเห็นเธอแบบนี้แล้วก็ทิ้งช่วงห่างไปผมก็เจอเธอแบบเนี้ยเจอในลักษณะแบบเนี้ยแบบแป้งพับที่เธอลืมไว้ในห้องบางทีก็เปิดเอง
อืม
บางทีนอนอยู่ ก็มี กลิ่นเหมือนสบู่กลิ่นแชมพูพวกยาสระผมพวกอะไรของที่เธอเคยใช้อ่ะ
อืม
ก็ยังวนๆเวียนๆอยู่แบบเนี้ย
อืม
และในตอนนี้ผมยังไม่ฟันธงไม่แน่ใจว่าเธอเสียจริงๆหรือเปล่า
เดี๋ยวนะฮะคือระยะเวลาที่เรากำลังจะบอกเนี่ยครับหลังคือแฟนเราเนี่ยคลอดลูกมาแล้วแล้วลูกเราได้ขวบหนึ่งแล้วถูกปะ แล้วเราก็เลยกลับมาทำงานเหมือนเดิมแต่ระยะเวลานั้นนะตอนนั้นที่หลังจากผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยคือน้องน่าจะประมาณสัก5
ครับ ครับ
เดือนหกท้องมา5-6 เดือน
ครับ
โอ้แต่เรามาเจอนี่คือยังท้องอยู่ คิดว่าตอนนั้นคือเราคิดว่าลูกที่เรา
ครับ
คือลูกอ่ะ ยังเป็นคือของเราในคลอดไปแล้วหรือว่ายังไงฮะ
ครับลูกของภรรยาผมที่อยู่หนองคายเนี่ยคลอดไปแล้ว
ไม่คือกับผู้หญิงคนนั้นที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
กับผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
อืม
ผม กับผู้หญิงคนนั้นน่ะผมไม่คิดว่าเธอท้องด้วยซ้ำผมคิดว่าเธอน่าจะเป็น
ไม่ได้คิดว่าท้องคิดว่าเขาหลอกเรา
ครับผมน่าจะคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้หญิงหาเงินอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
และ
แล้วเอา
เนี่ย สาวประเภทสองที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นน่ะ
อืมอืมอืม
คนเนี้ยเป็นคนจุดประเด็นขึ้นมา
อ๋อยังไงครับ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็ ทักผมมาใน อินเทอร์เน็ตทักมาในโลกออนไลน์
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่พูดอะไรเลยนะ
อืม
สาปแช่งผมอย่างเดียว
อืม
หาว่าผมเนี่ย เป็นคนไม่รับผิดชอบหน้าตัวเมีย
อ่าฮะ โอ้โอ้
ทำอะไรประมาณนี้แหละ
ครับทำอะไรแล้วก็ไม่รับผิดชอบอ๋อ
รู้ไหมว่า มึงสองชีวิตนะมึงบาปแค่ไหนมึงทำสองชีวิตตายอะไรประมาณนี้แหละผมก็เลยจับต้นชนปลายมาปุ๊บผมทำอะไรผิดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม
เขาก็เลยบอกว่า ตอนแรกเนี่ย ตอนที่ ผมเนี่ยให้เงินมา 5,000 บาท
ครับ
เขาก็ออกจากหอไปเลย
อืม
เขาก็ออกจากหอไปเลยแล้วเขาก็ไปทางแถบทางอีสานใต้ครับ
อืม
แถบจังหวัดทางอีสานใต้แหละแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็มาป่วย
อืม
แล้วทีเนี้ย จน เธอเป็นคนชอบเล่นกีฬาแล้วเนี่ยถึงเธอจะไม่เล่นเธอก็ไป เธอจะไปดูอย่างเงี้ยนะครับ เธอจะชอบเล่นวอลเลย์บอลเนี่ย เธอก็จะไปตีวอลเลย์ตอนเย็นที่โรงเรียน ที่หอแถวแถวหอแกแหละ
ครับ
แล้วทีนี้เธอก็หายไปวันหนึ่งสองวันจนเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันน่ะเขาเอะใจเขาเลยไปตามดู
อ๋อ อ๋อ
และจักรยานของป้าเจ้าของหอที่เธอยืมไปอ่ะยังจอดอยู่ที่โรงเรียน
อืม อืม
และทีเนี้ย มันมีเหมือนน้ำโอวัลตินนะ
อืม
ไหลออกมาจากห้องน้ำไหลออกมาจากห้องน้ำ
อืม
ไหลออกมาทางร่องระบายน้ำห้องน้ำ
อืมอืม
แล้วเนี่ยพานโรง ช่วยกันไปงัดปุ๊บก็เจอเธอนอนหมดสภาพอยู่ในห้องน้ำ
อืม
แบบหมดลมหายใจแล้ว ผมก็เลยอ้าวเราเล่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้
อืมอืม
แล้วเธอก็ว่า
ก็เรายังเจอเขาอยู่อะเนาะ
เนี่ยแค่บอก ครับแค่บอกเฉยๆ
อืม
แค่บอกเฉยๆไม่เชื่อก็แล้วแต่เลย
อืม
ตามใจ
ครับ
แล้วเขาก็บล็อกเฟซปิดบล็อกเฟซอะไรผมไปหมดเลย
อ๋อฮะ
แล้วมันก็ผ่านไปจนลูกผมได้ปีหนึ่งนะ
อืม
ผมก็มา ผมสมัครมาทหาร
ก็กลับมาทำงานที่เดิม
ไม่ครับผมตอนนั้นผมทำงานที่อุดรจนลูกผมได้ปีหนึ่งผมก็ตัดสินใจสมัครทหาร
อ๋อ
สมัครมาเป็นทหารที่ จังหวัดนครราชสีมาค่ายหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
ครับ อืม
วันที่ผมจะมาเธอมาหาผมวันผูกแขนนะครับวันผูกแขนเนี่ย
อืม อืม
วันผูกแขนปุ๊บผมก็นอนอยู่บ้านป้านอนอยู่บ้านป้านอนอยู่หน้าทีวี
อืม
เธอก็เดินมาปุ๊บลักษณะของบ้านป้าผมเนี่ยมันจะเป็นขั้น ทางห้องครัวเนี่ย มันจะต่ำลงแต่ตรงที่ผมนอนอ่ะมันจะสูงขึ้นประมาณห่างพื้นต่างระดับห่างกันประมาณ50 เซน
ครับ อืมอืม อืมฮึ
เธอก็นั่งหย่อนขาอยู่ตรงนั้นแล้วบอกว่าจะไปจริงเหรอจะไปทหารเนี่ยไปที่ไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพาลูกไป
อืม
ผมก็เลยในความฝันน่ะผมก็พูดว่าอย่าตลก
อืม
แล้วตื่นขึ้นมาผมก็คิดว่ามันเป็นแค่ความฝันเฉยๆแล้วก็ผ่านไป
ครับ
แล้วเรื่องเธอก็เงียบไปจนผมฝึกทหารเสร็จผมมา ประจำอยู่ชุดเขาเรียกชุดชปสชุดประสานงานนะครับ
อืม
อยู่ใน อยู่ในอำเภอปากช่องตำบลหนึ่งในอำเภอปากช่องแล้วกัน
ครับ
ลักษณะที่พักของผมเนี่ยเป็นที่พัก เป็น ศาลาประชาคมมีตะแกรง กันแมวพอกันแมวได้เนี่ยนะ
อืม
ล้อมรอบแล้วก็มีประตูเลื่อนเป็นประตูล้อเลื่อน
อ่าฮะ
ผมก็นอนอยู่ในเต็นท์กับเพื่อน
ครับ
วันนั้นผมก็ฝันอีก ครั้ง ฝันว่าเธออุ้มลูกมาหา
อืม
ลูกผู้ชายอุ้มลูกมาหายืนอยู่ข้างหน้าบอกเข้าไปไม่ได้ให้ผมนะออกมาหา
อืม อืม อืม
แล้วผมก็ลุกเดินออกมาหาเธอเลยลุกเดินออกมาปุ๊บจนผมเดินชนประตู
อ่าฮะ
ผมเดินชนประตูปุ๊บผมถึงรู้สึกตัวว่าผมฝันผมละเมอ
เออ
และเพื่อนผมเพื่อนที่นอนด้วยกันเนี่ยมันชื่อช็อก
ครับ
มันก็เลยบอกว่า มึงเป็นบ้าเลยลุกขึ้นมานั่งคุยคนเดียวแล้วก็เดินออกไป
โอ
ผมก็ไม่เอะ
้
ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ไม่ได้สนใจคำพูดอะไรของมันผมก็คิดว่า มันทำแม่งแล้วผมก็เลยให้แม่ โทรปรึกษาแม่เพราะว่าแม่คือญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่รู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ไป ดูดวงให้ไปหาพระให้
อืม
แม่ก็ไปหาพระแล้วอย่างช่วงที่แม่ไปหาพระเนี่ยแม่ก็มาพูดนั่นพูดนี่ให้ฟัง ทางที่ดีลูกก็ไปทำบุญนะอะไรประมาณนี้ และช่วงหนึ่งผมกลับไปอยู่ค่าย
ครับ
แต่ผมยังทำงานเป็นชุดชปสอยู่ ผมไปนอนผมนอนกลางวันนะครับนอนพักกลางวัน
อืม
ลักษณะรถเนี่ยเป็นรถกระบะผมนอนอยู่ท้ายรถกระบะเป็นรถเหมือนรถสองแถวมีเบาะสองฝั่งผมนอนอยู่กับรุ่นน้อง
อืม
รุ่นน้องนอนอีกฝั่งหนึ่งผมนอนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ผมวางบุหรี่โทรศัพท์ แล้วก็ขวดน้ำ
อืม
ไว้ข้างบนหัวที่นอน แล้วเธอก็มาหาผม
อืมฮึ
ผมหลับตอนนั้นผมหลับไปแล้วแล้วเธอก็มาหาผม ผมฝันนั่นแหละครับ
ฝันว่า
เธอก็มาหาผมในความฝัน
เออเหมือนเดิมเลย
เธอก็ เหมือนเดิมเลยชุดเดิม
โอ้
อุ้มเด็กผู้ชายมาคนเดิม
ครับ
อุ้มมาปุ๊บ แล้วเด็กผู้ชายอ่ะก็มายืนเกาะท้ายรถแล้วผมก็เดินออกไปปุ๊บ ลูกใครว่าน่ารักน่าชัง
โอ้
แล้วลูก เธอก็บอกว่าก็ลูกเธอนั่นแหละ
อือโอ้
แล้วผมก็จุดจับบุหรี่ขึ้นมาดูด
อืม
จับบุหรี่ขึ้นมาดูด จับบุหรี่ขึ้นมาดูด เธอก็บอกว่าต่อหน้าลูกยังทำแบบนี้อีกบอกให้เลิกหลายครั้งแล้วยังไม่เลิกอีก
อืม
เลิกจะเลิกแล้วผมก็จิ้มบุหรี่ลงพื้น
ครับ
หยิบขวดน้ำขึ้นมากินแล้วผมก็ตั้งขวดน้ำไว้ท้ายรถแล้วผมก็
อืม
แล้วเธอก็บอกว่า หมดเวลาแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวไปก่อน
เออ
หมดเวลาแล้วนะพาลูกมาแค่นี้
อืม อืม
เดี๋ยวไปก่อน
ครับ
หมดเวลาอะไรเดี๋ยวไม่ทันรถเหรอผมก็พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ทันรถเหรอ
อืมอืม
ไม่หรอก เขาบอกไม่หรอกมันแค่หมดเวลาเฉย
อืมฮึ
แล้วผมก็เดินกลับขึ้นไปนอนเหมือนเดิม
ครับ
พอผมตื่นขึ้นมาปุ๊บ ผมหาบุหรี่ไม่เจอ
อา
ผมเลยถามรุ่นน้องรุ่นน้องชื่อเล็กเล็กเห็นบุหรี่พี่ไหมอ้าว
อ๋อ ครับ
พี่ก็เดินพี่ก็ตื่นมาพี่ก็เดินลงไปดูดบุหรี่อยู่ท้ายรถแล้วพี่ก็คุยกับใครไม่รู้คิดว่าพี่คุยโทรศัพท์แต่โทรศัพท์พี่วางอยู่ตรงนี้แล้วพี่ก็เดินขึ้นมา
อืม
แล้วพี่ก็นอน
เฮ้ยเดี๋ยว คือระหว่างนั้นนะคือณตอนนั้นคือ ตัวของหรั่งเองคิดว่าตัวเองกับฝัน
ครับ
แต่ระหว่างที่ฝันเนี่ยก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นความจริง เหมือนเราละเมอมาแล้ว
ครับ
ทุกอย่างคุยมีการสนทนากันมีอะไรกันหมดเรียบร้อยทุกอย่างเลย
ครับ
โอ้ โอ้แล้วยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยฟังแล้วขนลุกว่ะเนี้ย
ผม ก็ขนลุกนะครับ
อืม
แล้วเมื่อคืน แล้ว พอมันพูดปุ๊บว่าพี่อะเดินออกไปคุยกับใครไม่รู้
อืมอืม
แล้วพี่ก็เอาบุหรี่ออกไปด้วยจุดบุหรี่ดูดผมก็ชะโงกหัวขึ้นมาดูผมก็เห็นพี่คุยอยู่คนเดียวนึกว่าพี่คุยโทรศัพท์แต่โทรศัพท์พี่อะวางยังวางอยู่ตรงนี้
โอ้ อ่าฮะ อืม อืม
แล้วผมก็เดินไปดูผมเดินไปดูพอมันพูดแบบนั้นปุ๊บผมก็เลยเดินไปดูปุ๊บผมก็เห็นแค่ก้นบุหรี่ผมจิ้มอยู่ตรงนั้นกับขวดน้ำที่วางอยู่ข้างอ้าว แปลกแล้ว
เหมือนกับในฝันเลย
มันทำให้ฝันเลย
โอ้โห
แล้วเนี้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้
ไม่ใช่แล้ว ผมคิดว่าไม่ใช่แล้ว
อืมฮึ
มันผิดปกติแล้ว
อืม
ผมก็เลยบอกแม่แม่ก็เลยบอกว่ามีพระท่านหนึ่งแนะนำบอกว่าให้ซื้อของเล่นเด็กเด็กผู้ชายซื้อของเล่นเด็กผู้ชายชุด
อืม
รองเท้าอะไรนี่แหละนมผงอะไรที่เป็นของใช้ผู้ชายอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
เด็กผู้ชายอ่ะให้ซื้อไปถวายพระ
อืม
ผมก็เลยลาไปถวายพระ และตอนที่ไปผมไปก็ตอนผมที่ผมไปวัดน่ะ มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือผมไปคนเดียว
อืม
ผมถือของ ใส่ในลัง รู้สึกจะเป็นลังขนมปังหรือเปล่า
อืมฮึ
มันก็ใหญ่พอสมควรผมถือไปตั้งเยอะผมก็เลยบอกว่า ผมก็เลยเล่าให้พระท่านฟัง พระท่านก็ไม่ได้ทักอะไร
ครับ
พระท่านก็บอกว่าดีแล้วแหละที่สำนึกได้ เขาก็คงจะได้ รับส่วนบุญส่วนกุศล เขาก็คงจะไปได้เขาก็คงจะไปดีแล้วแหละพระท่านก็พูดแค่นี้
อืม
พอผมเดินออกมาปุ๊บ ผมมานั่งผูกเชือกรองเท้าผมใส่รองเท้าทหารเนาะผมก็นั่งผูกเชือกรองเท้าปุ๊บ
อืม ครับ
มีเด็กวัดคนนึง เดินขึ้นมาปุ๊บเดินถือถัง เหลืองๆสองถังขึ้นมาปุ๊บ
อืมอืมอืม
ที่แล้วเขาก็มาเก็บเอาของที่ผมมาไปถวายวัดนะใส่ก็ใส่ใน
ใส่ในถังนั้น
แล้วเขาก็เดินสวนผมออกมาเขาก็เลยบอกว่าพี่เอารองเท้าแฟนพี่ไปด้วยนะ
ครับ รองเท้าแฟนเหรอเดี๋ยวเรามาคนเดียว
เอา ลงผมมาคนเดียวครับพี่เอารองเท้าแฟนพี่ไปด้วยนะ
เออ เออ
พระท่านระหว่างที่เด็กคนนั้นน่ะ
อืม
ชี้มือไปทางนั้นน่ะพระท่านก็เดินสวนออกมาปุ๊บแล้วพระท่านก็มองหน้าผมแล้วท่านก็ยิ้มแล้วท่านก็เดินไปปุ๊บและเด็กคนนั้นและเด็กวัดคนนั้นก็บอกว่าชี้มือไปทางอีกฟากหนึ่งของไม้หินอ่อนที่ผมนั่งอยู่
อ๋อฮะ ไปทาง อ๋อ
พี่เอารองเท้าแฟนพี่ไปด้วยนะ
โอ้โห
จอดขวางหน้าประตูจอดขวางหน้าประตูผมก็เลยกวาดไปไว้ฝั่งนู้นผมก็เลยชะโงกไปดูมันก็ไม่มีอะไร ผมมาคนเดียวและรองเท้าผู้หญิงเนี่ย ใครจะตามผมมา
ใช่
ครับ
แล้วเราได้บอกเด็กวัดไหมว่าไอ้หนูพี่มาคนเดียวนะเว้ยพี่ไม่ได้ พูดไหม
ไม่ครับไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เหรอพอเด็กนั้นพูดเสร็จปุ๊บเหมือนโยนระเบิดไว้แล้วก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับปล่อยให้ผมนั่งงงอยู่คนเดียว รองเท้าอะไรก็ไม่มี
โอ้ โอ้ เฮ้ยแล้วมันยังไงโถหลังสุดท้ายจุดจบมันยังไงคือในฝันนะตอนนั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นกับเด็กบอกว่าหมดเวลาแล้วนะแล้วก็หายไปเราก็มาทำบุญให้แล้วก็มีเด็กวัดทักว่ามีรองเท้าผู้หญิงทักว่าเหมือนก็มีคนตามเราอยู่แล้วมันยังไงมันจุดจบมันจะเป็นยังไงอะหลัง
ในฝันยังไง ครับ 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 แล้วเขาก็หลังจากที่ผมไปทำบุญปุ๊บ
อืม
ผมก็ฝันเห็นเขา ในความฝันน่ะผมยังใส่ชุดทหารอยู่แล้วผมไปส่งเธอขึ้นรถไฟ
เออ อ๋อ อ๋อ
ผมไปส่งเธอขึ้นรถไฟแต่รถไฟเนี่ยแปลกอีกอย่างนึง
คือ
รถไฟเนี่ยมันอยู่ในน้ำพี่
ฮะ
มันอยู่ในน้ำมันเหมือนเป็นทะเลมันเหมือนเป็นทะเล และชานชาลาอยู่เหมือนชายหาด
อ๋อเหรอ
แล้วผมไปส่งเธอขึ้นรถไฟกับลูก
อืม
ผมไปส่งเธอขึ้นรถไฟกับลูกเธอก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว เธอบอกแค่นี้หมดเวลาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวต้องกลับแล้ว
ครับ
แล้วเธอก็ขี่รถไฟไปปุ๊บเธอก็โบกหันมาโบกมือให้ผมผมก็โบกมือเธอเธอก็ไป
อืม
ขี่รถไฟไปแต่รถไฟนั้นน่ะวิ่งลงไปในทะเลวิ่งไปตามผิวน้ำทะเล
อืม
และจากนั้นผมก็ไม่ฝันเห็นเธอไม่มีอะไรแปลกๆอีกเลย
อ่าฮะ
เรื่องมันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โห ก็คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็เสียชีวิตเพราะการแท้งลูก
ครับ
ซึ่งถ้ามองอย่างนั้นก็คือ ก็ลูกของหลังนั่นแหละ
นั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่า ถ้าไม่ใช่ลูกผมทำไมเขาต้องผูกพันอะไรกับผมขนาดนี้
ใช่
และระยะเวลาที่เขาตามผมเนี่ยมันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆนะมัน
มันหลายปีนะ
4 ปีเลยนะครับ4 ปีครับ
โอ้ โอ้โห ฟังแล้วนึกถึงนึกถึง
และยังมีเรื่องเล็กเรื่องน้อย
นึกถึงเรื่องแม่นาคเลยอ่ะ
เรื่องเล็กเรื่องน้อย
นึกถึงเรื่องแม่นาค
อ๋อนะผม มีก่อนมาเป็นทหารครับและพี่เชื่อไหมครับว่า
อืม
ทุกวันนี้ผมยังรู้สึกบาป
อืม
แบบไหนแบบ ผมเห็นผู้หญิงถ้าผมเห็นผู้หญิง ตั้งท้องผมเห็นผู้หญิงมีครรภ์ ผมแบบจะ เหมือนช็อตนะพี่แบบจะหมดเรี่ยวแรงไปเฉยๆแบบถ้าสมมติไปเดินตลาดปุ๊บเห็นคนท้องผมจะช็อตไปเลยหรือแบบเห็นผู้หญิงอุ้มลูกผู้ชายเนี่ยเห็นเด็กผู้ชายเนี่ย
อืม โอ้ อืมอืม
ผมแบบจะช็อตไปเลยแบบ
ครับ
<coughs> จะนึกถึงคนคนนี้ขึ้นมาทันทีแล้วแบบ มันจะ หัวใจจะสั่นมันจะเป็นวูบๆเป็น ยังไงไม่รู้อะมันจะ
เออ
เหมือนจะหมดแรงไปเฉยๆนะครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเค นะนี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งนะหลัง
ครับครับ
นะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคราวนี้ก็คือเหมือนกับเป็นบทเรียนแล้วหลัง ก็คือพูดง่ายๆคือ
ครับ
ผมใช้คำว่าอย่างนี้เนาะ มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นน่ะแต่ในจังหวะคือ เราก็มาทำงานแล้วก็จังหวะก็ไปเจอผู้หญิงในช่วงจังหวะที่แฟนเราท้องก็อาจจะคึกคะนองไปหน่อยนึง
ครับ
เนาะคราวหน้าคราวหลังก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตแล้วกันแล้วก็ต่อไปนี้ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเยอะๆนะ
ครับ ครับ ครับทำบุญตลอดครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับหลังนะขอบคุณมากเรื่องนี้ นะ
ครับ
ได้เลยสำหรับเรื่องของหลังนะขอบคุณมากเลยนะครับโอ้พี่ฟัง
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ได้ฟังแล้วนึกถึงภาพตามแล้วพี่โอ้พี่หลอนเลยว่ะ
แต่ผมไม่เคยเห็นเธอเป็นตัวเป็น
ไม่เคยเห็นเขาเป็นตัวเป็นตนเลยนะแต่คือจากฟังนี่สิ่งที่หลังเล่ามาคือในฝันแล้วอากัปกิริยาทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเราดำเนินชีวิตอยู่อย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วทุกคนก็เห็นว่าอ้าวละเมอได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้หลังนะขอบคุณมากสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับครับผม